สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ กับค่ำมื้อนี้ครับพี่น้องที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ เป็นค่ำวันที่ 17 ครับ หลังจากที่บ่าวโทนเบิ่งรายการซุปเปอร์เทนแล้วก็ได้มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันครับ ก็สิถ่ายค่ำแน่ครับพี่น้องมื้อนี้ เฮาก็สิค่ำไปพร้อมกันกับช่างครับ นี่มันจะช่างไอ้จุดชมวิวเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สู้จนฮอดค่ำคือกันครับมื้อนี้ ยังบ่ทันแล้ว ยังบ่ทันเลิกครับ บ่แล้วบ่เลิกครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปเบิ่งด้านบนกันเนาะครับ ว่าเป็นจั่งใดครับพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่ง คลิปนี้มาเว้าถึงความรู้สึกปลาบปลื้มจิตใจครับพี่น้อง เบิ่งรายการซุปเปอร์เทนบ่าวโทนเบิ่งบ่จบครับ ตั้งแต่ใกล้เพลง ตั้งแต่ใกล้รายการมื้อวานนะครับพี่น้อง ที่เห็นมื้อวานนี่คือ ได้ยินแค่เสียงที่เพิ่นร้องนำออกมาเนาะครับเนาะ แล้วน้องโซเฟียเพิ่นก็ดีใจแบบนี้ คือมันเป็นความรู้สึก คือบ่าวโทนเป็นคนที่มักเบิ่งรายการซุปเปอร์เทนครับ เพราะว่าเบิ่งช่วงที่ไอดอลมาให้กำลังใจน้องๆ แล้วมันรู้สึกว่ามันปลื้มอะครับ บ่คิดบ่ฝันว่ามื้อนี้สิเป็นคิวของน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดเฮา เป็นลูกเป็นหลานเฮาจั่งซี้นะครับ มันเฮ็ดให้เฮารู้สึกเบิ่งบ่ได้พี่น้อง เบิ่งแล้วน้ำตาไหลครับ เบิ่งแล้วมันบอกบ่ถูกครับ ผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ คนก็คือสิรู้สึกคือผมครับ รู้สึกแบบว่าปลื้มใจครับ เบิ่งไปน้ำตาไหลไปเนาะพี่น้องเนาะ รายการซุปเปอร์เทนครับ น้องโซเฟีย ก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเนาะครับ ร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านครับพี่น้อง ฟ้าร้องอีกแล้วครับ ค่ำมาก็ฮ้องมาโลดฟ้า มื้อนี้ก็ได้ไปส่งพระให้พ่อแม่พี่น้อง FC ที่สนใจทักมาแล้วก็โอนมาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เก้าคนครับ ที่โอนเงินมาแล้ว ท่านที่บ่าวโทนส่งให้ก็คือโอนมาเช้าเนาะครับเนาะ แล้วก็จัดพระจัดหยังเรียบร้อย แต่ก็มีที่ยังบ่ทันได้ส่งก็คือ คนที่สั่งมังกรคู่ มังกรคู่เด้อครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้เด้อ เพราะว่าพระที่บ่าวโทนสั่งมาหมดครับ ต้องกลับไปเอาอยู่วัด ถ้ามื้ออื่นบ่าวโทนได้ไปเอาก็สิส่งมื้ออื่นครับ ถ้ามื้ออื่นยังบ่ทันได้ บ่มีโอกาสได้ไปก็สิเป็นวันจันทร์ครับพี่น้อง ก็สิส่งให้ก็สิล่าช้าแหน่เนาะครับเนาะ อาจจะมื้อสองมื้อก็ขอโทษขออภัยครับ ก็ยังมีหลายคนครับที่ทักมาแล้วบ่าวโทนยังบ่ทันเห็นข้อความ หรือว่า <coughs> ทักมาโอนมาตอนค่ำเนาะครับ ก็สิเป็นมื้ออื่นค่อยสิจัดส่งให้ครับพี่น้อง ทักมาได้ครับ สนใจเฟซบ่าวโทนครับ ชายอิสระเนาะครับเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจหาเฟซบ่พ้อก็แอดทักมาในข้อความช่องยูทูบครับ เดี๋ยวบ่าวโทนสิส่งลิงก์ให้ครับ โด้ โด้มานี่ ไอ้โด้ขี้ดื้อ ดื้อครับ ดื้อนะเราน่ะ รู้ไหม <laughs> กะมื้อนี้ทีมงานรถตู้เพิ่นก็เดินทางไปเล่นอยู่ที่อำเภอธวัชเนาะครับเนาะ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ หลังจากกลับมาพักผ่อนกินข้าว มื้อนี้ก็มีเมนูหมกปลาข่อครับ ใส่ผักบัวผักชี แล้วก็ต้มยำปลาข่อครับ ต้มยำทำคือบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง ต้มยำแบบหั่นเป็นแว่นใหญ่ๆ เนาะครับเนาะ ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งครับ แล้วก็มีทอดครับ ทอดปลา ยำปลากระป๋องครับพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เนาะครับเนาะ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ สำหรับเครื่องดักแมลงวันเนาะครับ FC เพิ่นก็ได้ทักมาบอกแล้วว่าเพิ่นสั่งให้แล้ว ก็น่าจะมาฮอด น่าจะมาฮอดนะครับ
บ่ได้ขึ้นไปถ่ายจ้ะ
เป็นหยัง
ว่าสิหอบถุงอันนี้ขึ้นไปกินอยู่เทิงพุ้นถ่ายรูป
โอ้ นี่คืออินทผลัมครับ เป็นของฝากจากสาวน้ำยืนเนาะครับเนาะ ดีเจสาวน้ำยืนเอามาฝากน้องอุ๋งอิ๋งมื้อวานนี้ครับ พร้อมมาลัยน้ำใจให้น้องอุ๋งอิ๋งครับ ทุกเดือนครับ ดีเจสาวน้ำยืนเพิ่นสิมีมาลัยน้ำใจที่มีรายได้จากช่องยูทูบในการถ่ายทำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เพิ่นก็มีน้ำใจให้น้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจทุกเดือนครับพี่น้อง ส่วนนี้ก็อินทผลัมครับ หน่วยสดครับ หวานครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าครับ รอช่างเพิ่นเก็บของเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวโทนสิขึ้นไปถ่ายเบิ่งด้านบนครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโทนเนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ สัตว์เลี้ยงคู่บารมีน้องอุ๋งอิ๋งครับ บ่าวโทนก็สิถ่ายทำชีวิตสัตว์เลี้ยงให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันทุกมื้อครับ เช้าแลงอัปเดตกันเรื่อยๆ ครับพี่น้อง แซ่บครับ หวาน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะครับเนาะ ที่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องทองพูนแบะน้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจ ที่คอยสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าคอยให้กำลังใจวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเจอดราม่าหรือว่าเจอกระแสตีกลับด้านใดก็ซ่าง พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนก็คือเหนียวแน่นครับ เป็นกำแพงเงินกำแพงทองเนาะครับเนาะ คอยปกป้อง คอยป้องกัน เล่นกับบั้งข้าวหลามครับพี่น้องเบิ่ง ชีวิตโด้ครับ เล่นกับอิหยังก็มีความสุขครับ บ่เครียด เบิ่ง เล่นกับบั้งข้าวหลามก็ได้ครับพี่น้อง มาบ่ทันเขาครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวโทนไปธุระมากะ กลับมาก็เกือบเที่ยงแล้วครับพี่น้อง กลับมาก็ได้นอนพักผ่อน ก็เที่ยงครับ กว่าจะได้พักผ่อน กว่าจะหลับเนาะพี่น้องเนาะ เที่ยงกว่า ตื่นขึ้นมาก็มาจัดพระส่งให้พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ออกมาก็คือ ก็เบิ่งรายการซุปเปอร์เทนครับ รายการซุปเปอร์เทนแล้วก็จั่งค่อยได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่ง ก็เลยบ่ทันรถตู้ครับ ออกมาบ่ทันทีมรถตู้ เพิ่นเดินทางไกลเนาะครับ เพิ่นก็เลยออกไปเร็วแหน่มื้อนี้ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาขึ้นไปเบิ่งจุดชมวิวครับ สวัสดีครับ ป๊าด เสียงฟ้าฮ้อง บึ้ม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 